สบายดีพี่น้องพอไปสุขสุทุคนยิดนดีตอนรับสู่บรรยากาศยงม้ยมงแรงพี่น้องคือเมื่อคืนฝนตกมดคืนเลยตอนคอยเข้าบ้านเนาะน้ำจนถ่วมขั้นน้ำเลยอยันมันเป็นพายกันหนามานะตัวเขาถ่ายเบิ่งบนกว้างๆนะมันล้นขั้นขึ้นมาครับโลดผ่าเลยเพียงว่าเข่าไป แต่อันนี้ฝนเศร้าแล้วแต่ว่าบ้าหูว่ะตอนแรงฝนจีตกบ่บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องตอนนี้บรรยากาศดีที่แห้งเสียงกบเสียงเกียนห้องและงมเลยบร่ได้ลงคิปชุพี่น้องลายมือเลยเน็ตซ้าหแห้งอยล่เลยทุกคนเตะบอลเตะอย่งนนสนามบอลบ้นบาน เดินไต้ป่านแบบป,นปานปนตอนนี้เวลาหกโมงบรรยากาศดีดีพ่ดได้ี่น้นองเริ่มมืดคึ้มมาอีกแล้วตอนนี้มื้อเว้นนะบ่มมี่อันนี้เริ่มอีกแล้ว ากาศดีแห้งแต่ฝนตกจนมึนหูมึนตาบุขึ้นคอยดูตน่นต่นง่วนี่คอยง่วอยู่ในเหื่นนีื่องได้นี่ง่วนนะตัวมันนอนอยู่ในถุงนี่ฝนตกมันคืนมากแต่ใครแต่มันมีห่มใหม่ห่มใหม่แบบมากันมันนีไ่ได้พี่น้อง บนง่วนนั่นทำมาผูกไว้แบบนี้ไล้นี่ทุกมือทุกมือมันยากไอลีอันนี้คันว่าเป็นที่ของเฮาวเขาทิ้ดหลังคบหลังคายเหมันนะแต่มันโบเมนอันนี้กับทางหลังนเป็นไม้กองกองไม้เฮานี่แหะมันหลายอย่างต้องทิ้ดทิ้ดข้องก็คือว่านอ่ะทิ้ดไปทิ้ดใช้บนได้มัน แคบเลยอันนี้ก็คุ้งอันนี้ก็เลี้ยงป่าเดินทีนะตอนนี้สีปกระดุกมาป่อยอย่างนี้กระดุกเมื่อคืนนี้น้ำล้นเมื่อคืนมันออกบ่อตลอดเลยตัวนี้เพราะว่า เขาอยู่นะเขาอยู่บนผู้แล้วเขาจกลงเนี่ยต่เก่าเนี่ยมันสั้นแบบนี้เลยพี่น้องมันบริเวณแบบนี้เลยพื้นที่นะมันจะสั้นแบบนี้แล้วดุดทิ้มทำบุรุดแล้วมันตั้งเฮือนบรได้คันรทมกระทมบรได้ไรเมื่อไรล้านบาทยุ่คันะทมเดี๋ยวให้นี่นะหมอกบอุดแล้วใดในเขาอุดแล้วอุดแล้วมันก็ทะลุคือเก่า คือบุหันพื้นเบาแหละเนาะวะตา้านน้ามันตา้านบ่ได้ด้านพอนมือได้คือผู้สาวผู้บ่าวมากกันใแนแรกเนาะพ่อแม่สิมาหามสิหามเนื้อได้แม่นบอกพี่น้องอันนี้เหือนกันแหละตา้านน้ำมันตา้ตานต้านได้บ่หึงเดินทางหลังนี่เด้อแต่ก่อนนี่ตอนส่วงปัจจัยมาอยู่ไม่ไหม้ ช่วงสิบปีที่แล้วที่พามาบึงแต่ว่าสมัยนี้มันเริ่มนั่นแหละแต่ก่อนมันบุมีคนเด้เพื่อนกับบุ้ไวอยู่แต่ก่อนสมัยแต่เก่าน่ะมันจับกบอยู่ในนี้นเดี๋ยวจะถามบุ <c oughs> หากินง่ายๆได้ตามนี้ก็จับแต่เก่าบุ้มมีแบบบ้านคนสมัยแต่เก่าที่นี่มันจะเป็นบึงเป็นหนองเลยหนองน่เดียวเนารเขาเอื่นว่า น้องระเบิดแต่ก่อนระเบิดโต๊บเนี้ยมันติดขุมไปขุมนี่แหละอยู่นี่แหละ,ละเพื่อนหลังนี้กับบุมีเพื่อนเท่ากับบุมี่เลเก,ก่าเพื่อนเท่ากับมีอยู่ทั้งลุม่มปุมน้อยๆอยู่ยนี่มากาันกบแต่ก่อนได้ได้แล้วลพี่โน,โน้องได้เป็นสิบโตอยู่ในนีนน้แถวเฮาเห็นนี่กับบุม,มีเพื่อนโคตร ระเบิดตกใส่แล้วมันมันระเบิดบ่มนะระเบิดลูกง่ๆนะเขตพื้นที่หาอยหากินแมนมาแถวนี้ยเศ้าปีที่แล้วนี้มัเน,นมเป็นทุงน่งนาเลยมันเป็นทุ่งนามาหาอยหากินจับกบจับเขียดแถวแถวนี้ บอน,นี้มันเป็นน้ำสางก่อนเท่าจะมากพี่น้องซิมาอาบนำ้ำบอเป็นที่อาบง่ายๆได้แถวนี้แต่ก่อนต้องได้รอคิวคนเต็มเมืดเดินซ้ำซ้ำคนไปปังบุญแถวนี้นะก็จ,ะจับกบจับเกียดจับเอียนปลาไหล พสมัยนี้ผู้คนก็เริ่มเขามา่อายขึ้นร้ายขึ้นการเป็นอยู่มันก็ตั้งไปเก่ามันบุดเลยคนอยู่ของกินจับเขียดนี่จับแถวนีไอ้จำเลยมันเบื่อมาพ่อกินมันเลือกินแถวนี้ชื่อน่ะแต่ว่นในปัจจุบันก็ยังอยู่ทำเวลาไล่รอกระพาะได้กินหลัจากได้ไล่เลยก็ต้องขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นเขาได้ ซีมจากมืมอมัวหนิวเมนเดที่น้องแสงแสงสะท้อนดวงจันทร์ก็เริ่มขึ้นมาได้ดวงจันทร์เด็กพุ่งครับขนาดถามว่าสดชื่นบอกสดชื่นได้พี่น้องผมงผมมันสดชื่นนะต้นไม้ใหญ่อันนี้สมัยก่อนเนาะเป็นเรื่องเล่า พี่พเฒ่าพุนเล่าจะฟังเพิ่นว่าแต่ก่อนมีผีอยู่ต้นอันนี้นะสมัยก่อนด่อเพิ่นเล่าจะฟังเขาเห็นเพิ่นเป็นโตเอาปืนไร่ยิ่งนะต้นบอนนี่จะเป็นบอนที่เขาเอ่ยมาดงเท็ดตอนพเฒ่าตอนปู่ย่างเนะพิ่น่าเพิ่นเห็นตลอดตอนสมัยไฟฟ้ายัางประทันมีนะต้นอันนี้นะแต่ห้าวทำเฮา,หา,หา,หา่านบอก ลกับพวกได้ลบลู่แต่ว่ากระทัมม่มธรรมดาเดี๋ยวเขาเคยกำเนิดเกิดอยู่นี้วันสันสักเขาเคยหาอยู่หากินคนอื่นเขาประกาไปนะไ,ไปหาแบบอยู่หาก,กินยามเมื่อคืนอยู่ยวนี้กระส่วนน้อยไปเอาอะไรไปพูดเรื่องความเคยสิ้นนะอันนี้ต้นไม้ใหญ่เลยแถวนี้กับต้นไม้นี่แหละใหญ่กว่าหมูยออิ่งซึ้งไม่แต่ก่อนพุณเดาคืออะไร โอ้โหนกเข้านกเข้าเห็นบ่พี่น้องนกนกนกปลาลงมาคัมเลยมันสีคัมเลยนี่ นำสร้างอัน,นี้มันโมเมนแต่ว่านำส้างว่างนี่ได้พีนงมันซามันหลายปีพอต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบปีแล้วอันนี้แต่แต่ก่อนน่าจะทรงข้ามไนละคนเขาอยู่ในนี้นลมันเป็นค่ายเป็นอย่างแต่ก่อนเหยียดน้ามอยู่ต้นไม้ใหญ่นี่ยัง,ยงเหลือซากอยู่ Muy nắng lưu lại cưỡng đấy honey giữa hưu kai hưu tóc nền bừng bừng tốn nền sâu hông xuống anh em kể tốn hai tốn hai đe mặt đặc biệt nặng kìm à, kìm đông đâu con mặt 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 cả mặt nhà mặt mặt ันฝนเศร้านี่นะอยากจะขึ้นเขาใส่ชีวิตอยู่ในป่าพา่ี่นองเบิ่งยามคำคำมืมม้นมืดแบบนี้หนาเบื้งมันซีดแห่งละ่ะผมมันมืดเด่ยโทรศัพท์มันต้องปรับแสงอัตโนมัติถ่ายไว้อีกเพื่อเก็บความทรงจำสี่สิบหาสิบปี อีกยี่สปีข้างหน้านี้มันก็สิบ่มีแล้วยากแล้วล่ะแนมเบิง่งเป็นยากแล้วล่ะตอนนี้มันยังอยู่แบบกึงก่งๆึอยู่กึ่งท่านสมัยกึ่งบ้านนอกมันอยู่เครื่องๆกลางๆในปัจจุบันเลยแต่อีก้าอปี อีกสักปีเ่ากับอายุ48ละ48แกล้ว่แแล้วแต่ว่าผู้คนที่จำกันได้บอกเข้าอหลีได้เท่าเท่เานั้นคิดไว้ได้บ,บ๊แมนแต่ว่าในปัจจุบันเขาคิดไว้ล่วงหนา้า10ปี20ปีข้างหนา้า หน้าตาเขาเปลี่ยนไปได้หลายทัานใดอันนี้เ,เขาก็ผ่านมาสี่ปีที่พี่น้องหูจักกันใน YouTube มานี่แหละหัววายวิถีชีวิตการเป็นยูกับอย่างดังไฟหนึ่งข่าวเออล้ามกินยัง 9, ยูคือเก่ายังคือเก้าอันนี้นะออกให้ออกสวนวิถีชีวิตเฮ่า,ออานึาางนที่มันบดเดิมก็คือเฮาได้เอาไฟฟ้าเขามาซอย ตอนสมัยเศ้าปีที่แล้วที่เขามาเนี่ยเจ็ดปีแปดปีที่แล้วเนี่ยโอ้ไฟฟ้ากระผมนี่กระต่อน้ำกันละหนึ่งละหน้าเนา,เอาขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เขามาเบิง่งจนฮอดพี่พี่น้องขอให้ประชาชนย่ดีมี่นห้หลามรวยสุขทุกคนมืดแล้วพี่น้องบ๊ายบายที่มีกิจกรรมอย่างกับคอยเบิ่งน้ำกันเนาะ